สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะครับผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมนะวันนี้เราก็จะสิบตัวในการลงสงครามนะผมให้เด็กมันดู หวังว่าจะไม่หลุดใช่ไหมสิบตัวสิบตัวให้เด็กมันดู โอเคตอนนี้เข้ามาได้สิบตัวแล้วนะครับ นับเวลาถอยหลังอีกห้านาที เดี๋ยวขอจับตีกันก่อน ดูเหมือนว่ามันจะงงๆหน่อยๆ โอเค ตีนี้จะมีแค่สามตัว ฝ่ายมารจะมีทั้งหมดสามตัวนะครับ ฝ่ายมารมีสามฝ่ายมะจะมีห้า อืม แล้วก็ตัว คาร์ดห้าคาร์ดเซียนสองก็แยกกัน
จ๊ะเอ๋
เอ่อ ใจไปก่อนหาตัวไม่เจออยู่ ฮัน ดาบ กระบี่ อ้าว อ้าว เอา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  โอเค โอเคครบ โอ้ โอ้ โอ้ย โอ้ยตาย โอ้ยตัวสุดท้าย ไม่มีลูกแก้วสักลูกสำหรับวันนี้ <laughs> ไม่มีลูกแก้วอ่ะวันนี้ เออ ไม่มีเลย แม้แต่ลูกเดียว ได้มังกรทองมาตัวหนึ่ง มาอะไรเรามะปะทะมาอะไรเรามาร ตื้อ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  ตื้อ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  นี่
อืม
<laughs> คุ้มเก่าๆยังเต้นได้อยู่ คุมเหมือนกันแต่คุมใหม่ๆบางตัวเต้นไม่ได้แล้ว มันเอาออกไปหมดแล้ว มันว่าเกมแหลก <laughs> ถ้ามันเอาปุ่มกดดีมานะ น่าจะไม่แหลกอะ กดปิดดีอะ เสียงอะไรวะ ไอไซเบอร์เสียงอะไรวะ แล้วมันได้ลงวอลไหมนนท์ เออ
ไม่รู้ลงมั้ง
ลงไงอ่ะ มันลงทะเบียนไว้แล้วมันก็ไม่ได้กดลงไง หรือว่าห้านาทีอ่ะมันเพิ่งหนีไปอ่ะ ไอตอนเมื่อกี้บอกว่าว้าวเนี่ยมันเงียบมากนะ
อืม ไม่รู้ดิ
แล้วมันก็บอกว่า อ้าว ไม่ได้ลงอีกแล้ว
แต่ก็ไม่เห็นวี่แววตัวเลยนะ
แล้วเนี่ยมันยังเหลืออีกหนึ่งนาทีนะ คือทำยังไงให้มันกลับมา <laughs> แต่บ้านที่เสียงดังน่าจะเป็นบ้านไอ้ตั้มมากกว่า บ้านไซเบอร์เนี่ยน่าจะหายไปเลย
มา
เออ เรียบร้อย เรียบร้อยแล้ว ยังเหลือสี่สิบวิ มันจะวาร์ปทันไหมเนี่ย ไซเบอร์ เฮ้ย ไม่ใช่ว่ะ เสียงไอ้ตั้ม ไม่ช็อตเนี่ยไอ้ตั้มแน่เลย จบแล้ว
สตั้มไม่ช็อต
เออ จบแล้ว
ไม่ เบลิด
เออ จบแล้ว จบแล้ว สิบวิสุดท้ายเนี่ย มันไม่มาเนี่ยแบบ สิบวิสุดท้ายมันไม่มาคืออดลงไงเนี่ย เออ เออ ยัง
แตกหนึ่ง
ยังอีก ยังอีก จบแล้ว แล้วมันไม่ลงไว้ด้วยนะ ถ้าลงไว้มันวัดใจอ่ะ โอ้โห ธรรมะไปเนี่ย ธรรมะคือเยอะจัด เยอะจัดจ้าน รอตายก่อน รีบูต ตายเพื่อรีบูตก่อน
ฮัลโหลซิ
ฮัลโหลซีอะไรวะ ไม่ช็อต
ฮัลโหลซิ ไม่ช็อตเหรอ
เออ
ครับ
ชิบหายแล้ว
อัดคลิป
อ่ะหายยังเนี่ยหายยัง
จังหวะมันพูดมันหายวะ
หายยัง
เอา
ผมต้องพูดใช่ไหมถึงจะหาย
ลาดเขาได้ด้วย
หรือยังไง
อะไร อะไร
วออะไรวะเนี่ย วอบอล
วอบอล
วอบอลสิเว้ยเฮ้ย
วอบอลวอบอลวอบอลตีบอลอยู่ไส บอลอยู่ไส มาให้ข่อยตีแน่ บอลอยู่ไหนเอ่ย บอลไม่มี
บอลไม่มีตีคนดีกว่า
ตี เอ็ม ซีดีกว่า
ตีคนยังตีไม่ได้ ตีคนยังตีไม่ได้ มันมีความชิบหายแล้วนะโว้ย มันจะจบแล้วนี่แต่ว่า
หืม
จะจบแล้ว เลยครึ่ง
พูดไปยังไม่ได้เล่น
เลยครึ่งหลอดเลย ยังวิ่งไม่เสร็จเลยเนี่ย เดี๋ยวกูต้องวิ่งให้ครบก่อน
ผมไม่วิ่งผมตี เอ็น วี ซี ดีฝ่า
จุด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 
ตี เอ็น พี ซี ดีกว่า
บับ บับ <laughs> พินนันด่ากูแน่เลย <laughs> กูตีหมดเลย ตืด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  ล่วงดิล่วงดิ มันไม่ล่วงว่ะ อ้าวมันไม่ล่วงแต่ผมล่วง
อืมกูล่วงได้ไงวะง่วงหรือเปล่าวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ก็ไม่ได้ง่วงนี่หว่าอันนี้
บ๊อบ
ล่วงได้ไง
อะไรอ่ะ จบแล้วใช่ไหม
จบแล้วเหรอ
ยัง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 
อ้าวจบแล้วมั้ง อ๋อ
จบแล้ว
จบไม่จบก็อยากฆ่าคนอ่ะ
จบแล้ว
ตีไม่ได้แล้วอะ
จบแล้วชื่อไม่แดงแล้วหัวหัวไม่แดงแล้ว จบแล้วสิบตัว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกผมลงหกตัววันนี้
แล้วเดี๋ยวไซเบอร์มา
เอาเอาสองตัวไว้ฟาร์มเดี๋ยวที่ที่หายไม่ได้ไม่ได้
<laughs> รอคนอื่นวาร์ปออกไปก่อนสักพัก ตัวไหนโดนหมัดล็อกขาอยู่บ้างไหมลูก
เออโดนหมัดล็อกขานี่ออกมาบักเลยนะ
เดี๋ยวแสงบนพื้นเนี่ยไม่หายสักที ต้องรอให้แสงหายก่อนถึงจะคุย เอ็ม ซี ได้ป้องกันการการบั๊กอีกชั้นหนึ่ง เพราะเวลาวาร์ปมันก็ต้องมีแสงบนพื้นอยู่แล้ว
ไอ้กลมๆมาละ อยู่พื้นอ่ะ
อมตะสี่วิอะ
เกินสี่วิอีกบอกไว้เลย
ยังลูกเสอ๋อมันเป็นยังไงลูก
มันเป็นจังซี่เหรอ มันเป็นจังซี่ มันเป็นจังสั้น
อ่ะ มาชอนมา
มันเป็นจังสั้น
มานั่งกับป๊าอืม
ตึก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 
มันช็อตไหมพี่
อะไรอ่ะ คนเหรอ
ไม่อ่ะกินยาอยู่ปะ
เออ อ้าว
ทั้งเล่นทั้งดูลูกแจ๋วเลย
แจ๋วเลย ลูกก็บอกว่าพ่อครับ ป้าป๋า บอกว่าป้าป๋า ปุ่มแดงๆนี่อะไร ลองกดดูสักหน่อย
ต้องมีเมาส์สองเมาส์นะพี่เมาส์หนึ่งหลอกให้มันเล่นเมาส์หนึ่งไว้เล่น
แม่ถึงนี้พอวันหนึ่ง อืม มันไม่สวย เมาส์แรก เมาส์ เมาส์สอง มันไม่มีไฟ เมาส์แรกมันมีไฟ จัดไป หนึ่งคลิก
เลยเอาเมาส์มีไฟให้ลูกเมาส์ไม่มีไฟให้เรา
อ๋อ ได้อยู่ หวังว่าทุกทุกตัวจะออกไปยังตลาดเงินได้แบบสบายๆนะ
เอาเมาส์ไม่มีไฟ กี่เหรียญแล้ววะซีซั่นนี้ได้สี่ร้อยเก้าสิบหกเหรียญตั้งแต่มันคูณสองนู่นน่ะ
ยัง
แล้วก็มาคูณสองนี้
อย่าไปหยอง มันคูณตั้งสิบวัน
โอ้ยเหลืออีกต้องพันห้าเลยพี่บอย
อะไร อะไร
ที่ตอนนี้มันมีความดีหกหมื่นมีอยู่สี่ร้อยกว่าเหรียญมันจะถึงดีแสนไหมมีอยู่หกหมื่น
โอกาสโอกาสก้ำกึ่ง
สองพันตามกึ่งใช่ไหม
โอกาสก้ำกึ่ง เออ เฮ้ย อย่าไปหยอง ยังเหลืออีกกี่วัน อย่าไปหยอง อย่าไปหยอง โอเค ออกไปหมดได้ทุกตัวโดยไม่มีบั๊ก
ไม่เป็นไรเราไปกดเสริมดีเอาวันนี้แลกเสริมดีได้นี่หว่าวันจันทร์เนาะวันนี้อย่างน้อยก็ได้เสริมดีสักสอง
เออนะ คนสำหรับคนที่ลงวอก็ต้องไปรับ
สองอัน
ไปรับไอ้นี่
เสริมดีนะครับ
เสริมดี เออ ตามคลาสของตัวละครนะ นี่ ชุบชุบชุบ ชื่อเสียงไม่มี
เป็นสองได้ประมาณสาม
ตัวนี้ไม่มีลงวอไปครั้งเดียวเองมั้ง ตัวมาเราอ่ะ มาเราคลาสสอง คลาสเซียนสองลงไปครั้งเดียว สองครั้งไหม จำไม่ได้ มีหรือเปล่าวะเนี่ย
สองครั้งแหละ ที่แอบลงแล้วโดน เอฟ ซี จับได้อะ
โอ้ไม่มีสักตัวหนึ่งไอ้พวกนี้มันลงน้อยไป
ได้สอง
ไอตัวพวกนี้น่าจะมีหรือเปล่า
ชื่อเสียง
เหมือนมันลงบ่อยอยู่ในอาทิตย์ที่คูณเนี่ย ไปเช็คก่อน
ปั๊บ ได้มาเสริมดี
ไปเช็คก่อน
จากมา
อ่ะดึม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 
ขึ้นบอดูครับ อ่า
ก็ไม่รู้ว่ามันนั้นเป็นแบบไหน อ้าว อ้าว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  มีตัวที่สัตว์เลี้ยงหิวแล้ว อ้าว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  อ้าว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 ตัวนี้ก่อนตัวแรก เหรียญชื่อเสียงเป็นร้อยยี่สิบห้าเหรียญแล้วครับตัวกระบี่ ตัวฮันกวาง ตัวฮันกวางได้ห้าหกสิบเก้าเหรียญนะครับผม อืมตัวดาบ ตัวดาบเป็นเจ็ดสิบเหรียญนะครับ ตัวเมยูจินเจนเจน แปดสิบแปดเหรียญนะครับ ตัวเมยูจินผม หนึ่งร้อยสามเหรียญนะครับ ตัวทวน เก้าสิบห้าเหรียญนะครับ ตัวธนู เก้าสิบเหรียญครับ และตัวหมอ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเหรียญครับ <laughs> เอ้ย และแล้วเราก็ต้องวาร์ปไปยัง เดี๋ยวนะ ทุกตัวรู้สึกว่าจะยังไม่ได้ print screen โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผมโกบอยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย แล้วเจอกัน ไปละ